สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้อยู่ในหมวดของหามาฝากนะครับ มีเลขจากหลายๆอาจารย์เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิมีของอาจารย์ท่านใดแน่นะครับ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับ ว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง มาเริ่มจากเจ้าแรกครับ เป็นของย่ออินเตอร์เนาะในงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับบ่เข้าจักอย่างเนาะงวดนี้ข้างบนให้เด่น6กับ7นะครับฝั่งขวามือเด้อพี่น้องเลข3ตัวนี่มี3 6 7 4 6 7 8 6 7นะครับเน้น37กับ67กัน63 87เนาะข้างล่างเด่น6กับ8นะครับเด่นคักๆคือเลข8เนาะเน้น83 85 63 65นะครับเม็ดเดียว3 6 7นะครับล่าง85ต่อมาครับของหนุ่มตาคลีนะครับในงวดที่ผ่านมาเอาจริงๆกับว่าเขาเนาะถ้ามาตัด05กับเขาล่างอยู่แต่ว่านะครับงวดนี้เด่นเลข9นะครับจัดชุดไว้ก็จะเป็น039เนาะจุดรองมี4 8 9 5 9 7 905นะครับชุดรองนี่ตัวเดียวกันเลยเนี่ยเลขกับตัวเดียวกันเนาะเปลี่ยนแต่วันที่บ่เนี่ยถ้าเป็นของปลอมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องต่อมาครับใบนี้เพิ่นว่าห้ามเผยแพร่เด้อพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าแชร์แล้วกันเนาะ491นะครับ2ตัวคือ79 16 38นะครับต่อมาอาจารย์บุญรอดครับในงวดที่ผ่านมาเข่า05เข่าล่างนะครับเพิ่นให้เดินล่างเนาะงวดนี้เด่น3กับ6นะครับจัดชุดไว้กับ10มี36 32 37 38 39 62 68 69นะครับต่อมาสิงคนองนานะครับสิงคนองนาข้างบนเพิ่นเด่นเลข6เนาะจัดชุดไว้นะครับมี62 63 64 65 67 68 92 93 94 95 97 98นะครับตัวที่วงกลมไว้คือตัวเด่นเนาะตัวเน้นข้างล่างเด่นเลข7นะครับมี51 54 57 59 81 84 87 89 01 04 07 09นะครับงวดที่แล้วของเพิ่นบ่เข้าเนาะเพิ่นบอก ต่อมาครับ กอยใจนะครับของกอยใจ งวดนี้มี 84 85 80 94 95 90 04 05 00 นะครับ ต่อมาครับ ของแอดสุวิทนะครับงวดนี้2ตัวล่างเพิ่นให้11 12 71 72นะครับ อีกชุดหนึ่งเนาะให้24 27นะครับ ต่อมาสร้างคนขีดตัวนะครับ เด่นบนล่างเนาะ เด่นบนล่างให้9 4 3 8นะครับ แล้วก็เด่นล่างมี5 0 3 8ไอ้ฟันบนเนี่ยเพิ่นให้8 9 9 6 3 4นะครับ ฟันล่างมี8 1 3 1 8 3 4 3นะครับ ต่อมาครับคุณหญิงงามใจนะครับงวดที่แล้วเขาโตเม็ดเดียวเลยเนาะ50งวดนี้เม็ดเดียวให้48นะครับ เด่นเหล็ก4เนาะมี48 47 41 87 81 71นะครับ ต่อมา ของแอดแมงปอนะครับ แอดแมงปอให้เด่น เลข1นะครับเด่นเลข1เลข2ตัวมี15 17 18แล้วก็27นะครับชุดรวยนี่518แล้วก็27ต่อมาครับของใบนี้นะครับ เลข3ตัว มี742 024 720นะครับเลข2ตัวมี42 27 02นะครับ ต่อมาครับสรุป2ตัวบนล่างอาจารย์คมนะครับมี82 83 93 95ถ้ากลับหัวก็จะเป็น63 65นะครับกัน91 61 61 91นะครับ ต่อมาครับวัดใจเนาะเพิ่นให้82 83นะครับ ต่อมาครับ เลขขายดีแผงลุงต้นนะครับเพิ่นให้72 84 83เนาะ91 93 94 95นะครับ ต่อมาครับสูตรเด่นล่างใบนี้ให้1567นะครับ ต่อมา ใบนี้เนาะเพิ่นให้20 30 90 91 93 73 71 21นะครับ เลข3ตัวเน้น409 930นะครับ ต่อมาครับอาจารย์โกยบ้านไร่ ข้างบนเด่น9กับ8เนาะมี09 19 49 59 80 1 81 84 85นะครับล่างเด่น3กับ1เนาะมี30 31 36 37 34 80 81 91นะครับ ต่อมาครับแม่นขั้นเทพนะครับงวดที่แล้วบ่เข้านะครับฟังสายมือนะงวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นได้เลข2นะครับมี20 21 22 28 29นะครับ ต่อมาแอดเส้นหมี่เนาะผมน่าสิลงไปแล้วแหละเบิ่งอีกรอบแล้วกันพี่น้อง มี89012นะครับหน่วยล่าง10ล่างนะครับมี912ผมลงไปแล้วแน่ๆเลยเนาะ จับคู่นะครับจับคู่ของเพิ่นว่าเข้ามา2งวดแล้วเนาะงวดนี้ได้เลขเก้านะครับมี98 99 90 91 92นะครับ หลายๆคนมัก91อยู่เนาะ ต่อมาครับนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ ในงวดที่ผ่านมา บ่เข้านะครับบ่เข้า งวดนี้ แต่ว่าของเพิ่นนี่เลขเด่นเพิ่นเข้าดีเนาะพี่น้องเลขเด่นงวดนี้มี7กับ2นะครับ จัดชุดไว้มี72 52 78นะครับ72 73เนาะ ต่อมาครับของแอด Nan นะครับแอด Nan งวดที่แล้วเข้า05อยู่เด้อพี่น้องผมบ่ได้วงไว้นะครับ0550ล่างนะครับ งวดนี้ฟังซ้ายมือนะครับของงวดนี้เด่น3ข้างบนเด่น3ข้างล่างเด่น2นะครับ เด่น3มี35 36 37 38 39นะครับ เด่น2ล่างเนาะมี62 72 82 92นะครับ ต่อมาใบนี้ เพิ่นเข้ามา2งวดแล้วเนาะ งวดนี้มี53ข้างล่างนะครับพี่น้อง53 54 56 50 72 74 76 70 82 84 87 80นะครับฟังซ้ายมือสุดเด้อของวันนี้นะครับ ต่อมาครับของแอดเสรีนะครับ ในงวดที่ผ่านมา เพิ่นว่าเพิ่นเข้า377อยู่นะแต่ว่า ผมบ่เห็นนะครับ วันนี้ก็มีพ่อเพิ่นเข้าเนาะวันนี้เพิ่นก็เลย แชร์มาก็เลยเห็นเนาะ งวดนี้เพิ่นให้04นะครับจับคู่มี104 204 304 404 504 704เน้น504 045นะครับ ต่อมาครับของอาจารย์พีครับ สรุปบนล่างเพิ่นเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าล่าง05นะครับฝั่งขวามือเนาะ ของงวดนี้ครับเพิ่นมี04 24 74 94นะครับล่างมี16 17 26 27นะครับ ต่อมาครับอันนี้แต้มรวม110หน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเขาเลข7เนาะ ของ BNY นะครับงวดนี้แต้มรวม3ตัวบนมี0 4 5 7 8 9นะครับ ต่อมาครับเด่นบนแม่ติ๊กเนาะงวดนี้เพิ่นให้เด่นเลข7กับเลข9นะครับ7กับ9ป๋าสอเด่นบนนะครับให้9กับ1ให้คนละโตเลยเนาะอาจสิมาเจ้าละโตก็ได้นะ ต่อมาครับสูตรวิ่งล่างระยะสั้นนะครับงวดนี้ให้เด่นเลข8ต่อมา เด่นล่างนะครับมี71 72 73 74 91 92 93 94นะครับ เสคมเนาะเพิ่นให้20 60เน้นเลข0นะครับ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนของเจ้านี้ให้9012นะครับ9012หลัก10นะครับล็อกหลัก10มี678นะครับ678เด่นเนาะเด่นบน มี8 7 6 5นะครับสูตรนี้8 7 6 5ต่อมาครับ บายพิษนะครับ เด่นล่างเนาะ10หน่วยล่างมี4 7 5 2 9 0นะครับ 10หน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับมี1 4 3 6 7อีกสูตรหนึ่งครับมีหลายสูตรเนาะ0 3 7 4 9 8นะครับ ต่อมาครับอันนี้เลข3ตัวนะครับของแอดคมเนาะตัดมาจาก125ชุดนะครับได้ตามนี้เด้อพี่น้องท่านใดตามของอาจารย์คมอยู่กับแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ ต่อมาอันนี้คือชุดเต็มเนาะชุดเต็ม โครงสร้าง2ตัวบนล่างนะครับชุดเต็มของแอดคมเนาะ ต่อมาครับ ท่านโถตะลุยนะครับ เพิ่นให้907นะครับ907เด่นบนเนาะ เด่นบนหรือเด่นอีหยังนี่เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อ๋อเด่นบนนะครับเด่นบน907มาอย่างหน่อยตัวหนึ่งเนาะ ก็ชนหลายๆอาจารย์อยู่นะครับ เบิดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุขคนนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสรุปให้เนาะ เลข สรุปประจำช่องเฮานะ เดี๋ยวมาพอกันครับพี่น้องสวัสดีนะครับ